มายังครับนี่
ปลาบักผางครับ
คือปลาทะเลเนาะ
ครับคล้ายๆปลาทู
คล้ายๆกับปลาอย่างวะ
ปลาทูอันนี้กับปลาทูแข็งแข็งอย่างนี้ครับ
ปลาตาโต
เดี๋ยวพ่อเด้อถาลูกเก้นก่อนมึงวางตัวกันนะ
ปลาแปบ ปลากด ปลานาหนู หรือปลาสวายหนู นี่นูแดงนูแดงนี่ปลาแปบอืม
ให้เขาเจ้าทายตั้งให้เขาเจ้าทาย
อืม
สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงโต่นสิพาไปเลาะริมโขงนะครับ แต่ว่าขับรถออกจากบ้านมาแป๊บหนึ่งได้ครึ่งทาง ฝนก็ตกห่ำกลางทางพอดีครับ <laughs> ก็เลยต้องหยุด ซะก่อนเพราะว่าอันตรายครับผม
วันนี้ ว่าจะไปดูเขาตักปลานะครับ เจอฝนกลางทางครับตกหนักมากครับผม ผมเลยจอดนะครับผมยังไม่ไปต่อนะครับเพราะว่า อันตรายครับ ให้พี่น้องได้ดูครับ ตกหนักมากครับ พี่น้องเกษตรกรคงดีใจนะครับเนี่ย ชาวไร่ชาวสวน ชาวนา มีน้ำครับ ได้ทำเกษตรนะครับ สุดยอดครับ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ในที่สุด ก็เดินทางมาฮอดนะครับ บริเวณที่เพิ่นเอิ้นว่าปากบ้องนะครับ บ้านสองคอน อำเภอโพธิ์ไชยนะครับ บริเวณนี้แหละครับ ที่เพิ่น ตักปลากันครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปสอบถามเพิ่นนะครับว่าหมานบ่ได้บ่ครับ ไทบ้านเพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้ปลาบ่ค่อยเข้าครับ เพิ่นก็ตักมาแต่เช้าแล้ว ผมมาฮอดนี่ก็บ่ายแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าติดฝนอยู่ แต่ว่าเพิ่นเห็นว่ามาไกลนะครับ เพิ่นก็เลยสิตักให้เบิ่งครับ เดี๋ยวไปชมนำกันครับ ว่าเพิ่นสิหมานบ่ครับ
โอ้นี่ก็ได้อยู่ตัวนี้ เย้ได้อยู่ นี่ได้อยู่ครับทำว่าบ่หลายว่าท่านละเขาแห้ง
บริเวณที่เอิ้นว่า ปากบ้องนี่นะครับ จะเป็นช่วงที่ว่าแม่น้ำโขงแคบที่สุดนะครับ จะมีความกว้างอยู่ ประมาณห้าสิบหกเมตรนะครับ ปลาที่เพิ่นตักได้ในมื้อนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นปลาแปบนะครับ
หาปลากระแตบได้โอ้
เอาละครับทางทาแล้วครับทางทาแล้ว กำลังขี่ดาแฮครับ ตึกแฮน้ำโขงเลยครับนี่น้ำเชี่ยวๆนี่แหละครับนี่ อ่า พาพี่น้องมาเบิ่งมือนี่ครับ เพิ่นจิหมานบ่ เอาละครับ ทางทาแล้วครับ น้ำมันไหลค่อยๆได้ครับน้ำบักย่างแห้งเลยได้ครับนี่ เอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ อ่าน ปลาย้อนครับปลาย้อน อ๋อปลาหนูปลาหนู ปลาหนู อ๋อมาเบิ่งแหครับมาเบิ่งแหมัน โอ้ กระถือกอยู่ครับผมบหลาย ครับครับ นี่ อ่า นั่น ขึ้นมาแล้วครับ ปลาหนูหรือปลาย้อน ปลาสวยเห็นบ่ครับ
ปลา ปลาไก่
ผู้นี้เด็กผู้นี้มานบ่นี่ <laughs> ผู้นี้ได้ตัวหนึ่ง เอ่อ ปลาตะโป บ่มันปลาสวยบ่
บ่ปลาตะโพ
มีซี่ อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาตาโปนะครับนี่บ้านเฮาบ่มีเด้อครับนี่ <laughs> บ้าน
ปลาตะโป
บ้านผมบ่มีครับนี่
ตัวนี้ปลาเส้นหนู
อันนี้ปลาปลาหนูหรือปลาสวายหนูครับ อ่าปลาหอยเพิ่นก็เอิ้น
เออแม่นอยู่
อ่าบ้านเอิ้นปลาหอยครับ
กินบ่หอยตัวเพิ่น
เออกินบักหอยใส่เบ็ดบักหอยให้มัน หอยจุก อื
ช่วงที่ว่ามันแคบตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นของเอ่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สปป.ลาวนะครับ เอ่อจะเป็นเมืองละครเพ็งนะครับ แขวงสาละวันนะครับ พี่น้องทางฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็มาหาคือกันครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่ไผสิหมานนะครับ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าตัวนี้มันก็จะมีรวงของไผของมันนะครับผู้ใดสิหมานบ่หมานก็อยู่นำนำรวงหรือว่าทำเลนี่ครับ แต่เท่าที่ผมเบิ่งเนาะครับเนาะก็ก็พอได้อยู่ครับคันผู้ใดขยันก็ตักดู๋ๆก็ได้เทื่อละสองสามตัวบางเทื่อก็ได้เป็นสิบครับ แต่ถ้าช่วงมันเข้าแรงๆเพิ่นก็สิได้ตักเทื่อหนึ่งนี่ได้เป็นโลสองโลพู้นเดะครับ เนื่องจากว่าผมมาฮอดมาถึงนี่มันก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้วนะครับเนาะ ไทบ้านเพิ่นก็ตักมาโดนแล้วจนเพิ่นพักแล้วนะครับเนาะ เพิ่นเมื่อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นเห็นว่ามาไกลเพิ่นก็เลยตักให้เบิ่งซื่อๆประกอบกับอากาศมันร้อนนะครับ ผมก็เลยว่าจะกลับนะครับ ก็จะเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับเนาะที่เห็นตักอยู่ไกลๆนั่นก็พี่น้องจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับนะ เพิ่นก็มาตักคือกันครับนะที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ พอขึ้นมาจากน้ำโขงแล้วนะครับ ก็เก็บบรรยากาศบนฝั่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แถวนี้มันก็จะมีต้นไม้ที่ว่ารากมันถูกกระแสน้ำพัดเนาะครับเนาะ รากมันก็จะลอยอยู่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกตาอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ แต่มันก็บ่ล้มครับ ลมมาก็บ่บ่โค่นบ่หยังครับ ก็อยู่ของมันแบบนี้แหละครับ หลังจากเก็บภาพตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอเขมราฐนะครับ ซึ่งอยู่ทางเหนือขึ้นไปจากตรงนี้ประมาณเกือบสี่สิบโลนะครับเนาะ เพื่อว่าสิไปเก็บภาพถนนคนเดินมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ขับรถขึ้นมาเรื่อยๆครับบ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ก็จะมาฮอดอำเภอเขมราฐ หรือว่าเขมราษฎร์ธานีนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วผมก็จะเก็บภาพ ถนนคนเดินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ซึ่งมาฮอดเนี่ยก็ แม่ค้าแม่ขายก็กำลังจะ ลงของพอดีครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเดินคือกันครับ แต่ว่ายังบ่ทันหลายครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับ จริงๆแล้ว เอ่อ เขมราฐนี่ก็สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินี่ก็ ก็บ่ค่อยมีเท่าใดหรอกครับ แต่ว่าก็ขอชมเชยนะครับ ขอชื่นชมทีมบริหารของเพิ่นนะครับ ที่สามารถ จะ สร้างเมืองเขมราฐให้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาปีหนึ่งบ่น้อยเดะครับนี่ ขอชมเชยนะครับทีมบริหารของเพิ่นครับ สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินี่ก็มีบ่กี่แห่งหรอกครับ ที่ คนรู้จักก็จะเป็น หาดทรายสูงพวกนี้แหละครับ แก่งช้างหมอบนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้ไปนะครับ เพราะว่า น้ำมันขึ้นแล้วคงจะบ่เห็นนะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งถนนคนเดินครับผม บริเวณแยกตรงนี้แหละครับ ที่เพิ่นจะตั้งขบวนรำให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็สิมารอกันอยู่ตรงนี้ครับ
แต่ก่อนเป็นเมืองขายเกลือของอุบล
บริเวณนี้ก็จะเป็นศูนย์ประสานงานการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆกันกับ พิพิธภัณฑ์บ้านท่านขุนภูรีปราสาทนั่นแหละครับ
มื้อนี้ก็แม่สุนทรโตจีนเฮา
ระหว่างรอเพิ่นรำนะครับ ผมก็สิพาพี่น้องขึ้นมาชม พิพิธภัณฑ์บ้าน ท่านขุน ภูรีปราสาทนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านบ้านไทยนะครับบ้านทรงไทยเอ่อ สไตล์ไทยอีสานนะครับ เบิ่งเพิ่นก็เก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์เลยครับมีครบ ทุกส่วนเลยครับ บ่ว่าสิเป็นห้องทำงานห้องรับแขกห้องนอนห้องครัวชานเตรียมกับข้าวกับปลานะครับ ให้พี่น้องชม แบบพร้อมๆกันเลยครับ
จบไปนะฮะสำหรับเพลงแรกของเรานะครับ
สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของเพิ่นนะครับ
เพลงต่อไปนะ
ของท่านขุนเพิ่นครับ
มีเสียงคอนโซลนะฮะ
ปีแนวนี้ผู้ใดเกิดทันแน่น้อนี่น้อ บริเวณนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับซานนะครับหม้องนั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เตรียมกับข้าวกับน้ำครับ ถัดลงไปก็จะเป็นห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำแบบโบราณครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ มีโต๊ะเตรียมกับข้าวกับน้ำ นะครับ มีคิงไฟครับนี่ มีคิงไฟไว้จะดังไฟสมัยก่อนนะครับเนาะยังไม่มีแก๊สครับสมัยก่อน ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะครับ เป็นห้องน้ำครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำจะแยกกันต่างหากเลยครับ นี่ก็คือถังน้ำแบบแบบเก่าแบบโบราณนะครับ สำหรับเสียงดนตรีเสียงเพลงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่นี่ก็ เป็นเสียงดนตรีจากน้องๆนะครับจาก โรงเรียนมัธยมเข้าใจว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมตะการนะครับเพิ่นมา เปิดหมวกถนนคนเดินครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้เบิ่งนะครับเด้อ
ชื่อเพลงว่าขอบคุณที่รักกันนะ
มตกนะคะ
นี่แหละครับ
มตก
น้องๆวงศิลปินจากมตกนะครับมื้อนี้มาร่วม เปิดหมวกที่ถนนคนเดินเขมราษฎร์ธานีนะครับ น้องๆก็เสียงดีกันทุกคนนะครับ เล่นดนตรีสดครับ ก็ขอขอบคุณ น้องๆศิลปิน จากมตกนะครับ ก็ใกล้เวลาจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ นางรำเพิ่นก็เริ่มจะไปตั้งขบวน เพื่อรำให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้เบิ่งกันนะครับเนาะ แต่ก่อนนี่ เขมราฐ บ่ได้ชื่อว่าเขมราฐเดะครับ ชื่อเก่าเพิ่นนี่ชื่อว่าเขมราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งความหมายก็ ดีมากๆครับ ก็คือว่า มีความหมายว่า ดินแดนแห่งความเกษมสุขนะครับ เขมราษฎร์ธานีนะครับ ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นเขมราฐครับผม
ฉันตรงนี้เรื่องไป ที่ฉันยอม ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร บอกว่ารักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้
เก็บภาพไป ได้สักพักใหญ่ๆนะครับก็ใกล้เวลาที่ถึงเอ่อเพิ่นจะมารำนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลต์ของถนนคนเดินนะครับ ผมก็กลับมาณจุดนี้ครับ มาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ผมก็เก็บภาพอยู่ตรงนี้ได้บ่นานนะครับ ฝนก็ตั้งเค้ามาพอดีนะครับ ก็ เลยขอถอนตัวออกมาครับ สำหรับทริปนี้ก็คงจะจบลงในเพียงเท่านี้นะครับเนาะแต่ว่าก็คลิปยังบ่สุดนะครับ ยังบ่จบก็เบิ่งได้เรื่อยๆครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่าน นักท่องเที่ยวร้านค้าที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับโอกาสหน้าก็มีโอกาสก็จะนำเสนอคลิปแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครับ ก็ขอฝาก ติดตามรับชม เอ่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆในเด้อครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ